เพื่อนๆมีวิธีคลายเครียดให้กำลังใจตัวเองแบบ go on นะคะ มีพลังชีวิต มีแรงบันดาลใจในการทำงานยังไงบ้างคะ ข้าเจ้าเนี่ยก็จะ ใช้วิธีผ่อนคลายความเครียดนะคะ ร้องเพลง ทำคลิป ทำคลิปวิดีโออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ ตั้งเป้าให้ตัวเองนะคะ กำหนดเวลาทำงานให้ตัวเองทำงานเดือนมกราถึงกันยา แล้วก็หยุดตุลาถึงธันวานะคะ ก็จะทำให้เรามีกำลังใจในวันที่เรารู้สึกท้ออ่ะ เราก็เรารู้สึกเหนื่อยกับงานอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าอีกนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวสามสิบเอ้ยหนึ่งตุลาเนี่ยก็จะได้หยุดแล้ว ก็จะมีแรงบันดาลใจในการทำงานต่อไป หรือ ยอดขายยังไม่ผ่าน เราก็จะรู้ว่าเฮ้ย เวลาเราทำงานอ่ะ มันถึงแค่กันยานะ เราก็จะวิ่งค่ะ วิ่งหายอด fighting ให้มันถึงนะคะ เพราะแต่ละปีอะค่ะ ขายประกันเนี่ย มันจะต้องมียอดขายหาเบี้ยประกันใหม่ๆทุกปีนะคะ ในวันที่ท้อแท้หมดหวังเนี่ย ไม่หมดหวังค่ะ มันก็จะมีท้อบ้างนะคะ เพราะว่า เราต้องหาผลผลิตใหม่ทุกปีไง แต่ย้อนกลับไปเราก็อยู่มา สิบเจ็ดจุดห้า ปีแล้วอะค่ะ แต่เราก็ไม่เคยว่ายอดขายไม่ถึงนะคะ ก็ถึงตลอดนะคะ เพราะว่า ทำงานตามที่ตัวเองคิดว่า สามารถทำถึงอะค่ะ จะไม่ได้แบบว่า ทำเกินความสามารถตัวเอง แล้วก็ทำเหมือนงานอดิเรกอะ แล้วก็ไม่ได้เหนื่อยมากอะไรประมาณนี้ค่ะ เอาแค่ตัวเองพอไหวนะคะ แล้วก็ จัดระบบเอกสารอะไรไว้ในมือถือนะคะ อย่างเอกสารต่างๆเนี่ยก็จะมีเขียนวันที่เขียนอะไร แล้วก็จัดเอกสารเป็นระบบระเบียบ ก็จะทำให้ลดความเหนื่อยล้าของสมองนะคะ หาแล้วก็มีพวก power bank อ่า ปากกา อะแดปเตอร์นะคะ อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็วางในกระเป๋านะคะ ก็จะทำให้ข้าเจ้าเนี่ย เอาสมองไว้แค่ทำมาหากินในเรื่องที่จำเป็นจริงๆ อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยค่ะ เจ้าก็จะ ตั้งเอาไว้นะคะ ก็จะทำให้ เราไม่ล้า ทำให้เรามีพลังชีวิตในการทำงานต่อไป การตั้ง เป้าหมายแล้วก็กำหนดระยะเวลาในการทำงานเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ อ่า อย่างเช่น จะถึงกันยาแล้ว ถ้ายอดขายหน่วยทุกๆปีมันต้องผ่าน แล้วยอดขายส่วนตัวด้วยนะคะ เป็นหัวหน้าหนึ่ง ยอดขายหน่วย สอง ยอดขายส่วนตัว มันต้องผ่าน พอใกล้ๆจะถึงกันยาแล้วยังไม่ผ่านเนี่ย เราจะกระวนกระวาย เราจะ เราจะ fighting แล้วฮะ อ่ะ หรือ ถ้าเรารู้สึก อ่า เครียดกับงาน เราก็จะมีกำลังใจว่า อืม เหลือเวลาอีก สองสาม เดือนจบละ หนึ่งตุลาจะได้พักละ ก็จะทำให้เรามีความสุขในการทำงานทุกๆวันนะคะ